สบายดีป่ะลุงพบกับซองน้องมอสคือเก่าป่ะลุงเอ้ย
พระนี่
มื้อนี้
พระ
แม่น้องมอสสิแม่นแม่น้องมอส
พระ
แกงหน่อไม้สุกแล้วป่ะลุงเอ้ย กินข้าวเที่ยงกับแม่นกินข้าวตอนบ่ายกับแกงหน่อไม้ป่ะลุงเอ้ยหน่อไม้สดน้องเหยียบไปหาบ่หรือไปไปหา
โอ้
แซ่บๆป่ะลุงไปไปหาแม่
จับโดดพูดมา
อ๋อไอ้ดุยไอ้แม่นไปหาบ่ไปใช่น่ะ ไปกับไผ
มัน
อ๋อไปสี่คนไปหาหน่อไม้ป่ะลุงมาหอแกงแซ่บๆมากินน้ำกันเด้อป่ะลุงอ่ากินแล้วปะลุงไอ้ยับเขาอีท
ยับมา ยับมา เว้นบาดุยเลย
อืมยับไป
อืมอย่าไปอย่าไปเอ
เปิดแล้ว
เออ
อจังสั้นเลยแม
เปิดแล้ว
เปิด่แล้ว
สบายดีพี่น้อง
กินให้อิ่มเลยน้องเยี่ยมเลย ใส่เจาะเขาสิกินน้ำในบ้านนี่ แซ่บบ่ ให้น้องมดน่ะไปกินเตียวมาเรียบร้อยปะลุงเอ้ยเลยบ่อยาก
อืม
ที่นั่นไหนเขา
เขาให้ช่วย แสบแสบเลย แสบ
เป็นยังไงแซ่บบ่
แซ่บอยู่แล้ว ระดับฝีมือขันเทพ
ถ้าไปแสบมาสุกแกงกิน
บ่าวดุยไปทันละกินซ้ำว่าแซ่บแล้วว่าซั่น
แม่นเพื่อก็ยังแซ่บบ่แห้งเข้า
อืม
ไปกินยังหัวแซ่บเลยนะ
คุณนะ
ดังดีเลย
บ่ได้ย่องเลยว่าอะไร
เหมือนจะคือนะ
ฮะ
เหมือนจะคือ
เข้าอีกผียับมาผีก็ได้ ยับมาเลย
ฟังข่าวแบบนึง
สวัสดีปาลุง
จะน้องเยี่ยมบอกพี่น้อง อันที่เผาครัวอยู่
ว่างกลางคือปล่อยให้ว่างนั่นน่ะ
ไปยับไปที่ไหนที่เผาออกเลยปะ
อืม
อ้าวน้องมอนบอกเขาว่า
บออันนี้กินเพิ่มเรียบร้อย เป็นยังไงบ้านนี่ กินแล้ว <laughs> บ่แซ่บอีกบ่
อืมแซ่บกว่าที่เขาคิดไว้อีก
บุญนะ เอาน้องเหยียบกินข้าวบ่ลงเลย กินข้าว
เนี่ยกินกับเป็นพี่น้องเลย
ตอนบ่ายไปลงไง
มันได้ย่องว่าความจริง
เนาะ กินข้าวแล้วน้องใหญ่สิไปใส่ต่อนี่นะ
เอาบังมาจาก
บ่ เอายับปลูดอุ้ยพอดีแล้ว
ว่ายันบังคนนี้
เอาบ่บ่ได้บ้าง
โมโหสุดท้าย
บ่เรื่องเห็ดความบ่มเลง
น้องมันสุดท้าย
ไปตัดผม ตัดไปโหลดคลิป
ให้เขาหันขึ้นช่วย
นี่เห็นเด็กหล่อๆนิดหนึ่ง
เราแล้วทำไมกันนะ
หล่อปะ
ปั้นนี่
เขาวัดได้ยีดอก
เขาได้อีนอกจังหวัดนะ
ได้กว่านี้เขาได้
จังหวัดไม่อยู่ที่ใจ
มันเป็นนะ <laughs> แม่นบ่
อืม ถ้าใจบ่อยากเขาก็คือบ่เขาเลย
บ่ <laughs> จังซั่นบ่ กินให้เบิดผู้ดีเลยผู้ลุงถั่วบักใหญ่นี่กินให้เบิดเด้อ ไปไปหากินให้เบิด
อืม
<laughs> ไปสี่คนผู้ลุงเอ้ย
พี่น้อง
ไปหาสี่คนก็ต้อง
เขากินเบิร์ดก็อย่าว่าเขากินลายเด้อ
กินให้เบิดสี่คน กินสี่คนให้เบิด
แสดงว่าสันนี้ยังหน่อย
การเขากินเบิร์ดเลยอย่าว่าเขากินลายเด้อเขาเกรงใจ
เอา บุญนะแมงเดือนนะ
น้องมอสสั่งให้กินให้เบิร์ดกันจะเลือดคือโพ
เออให้เบิดไปเลย อย่าให้เหลือ สุดก้าวใหญ่ๆรถนะเวิร์มใส่เวิร์มใส่รถ
พักกับจนบ่กินพี่น้องเอ้ย เย็นอิ่มก่อน
มันนะ
ถ้ามันถ้ามันเรือได้น้องมอ
ฮะ
ถ้ามันเรือได้
มันเลือกเอาไว้กิน <laughs> มันเลือกกระแบกทุ่งมาให้เอาแล้วเนาะ กินให้เบิดอีกบ่
เอาให้เบิร์ดบอก
เออ
บ่ต้องจง
ไปกินเพิ่มเมื่อวานเนาะ
ไปกินยังไง
มาเปิดเพลงวะ
ไปกินยังไง
ค้อนแหน่ค้อนแหน่ <laughs> เบาเสียงหน่อยแหน่ก่อนสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> เขาแนมยาก
หารตัวไหน
ผู้ลงไทย คนเต็มหาดบ่อยครับปิดเพลง
แต่หัวอีเลย เอา
อ่านได้วะ
ในบัตรเนี่ย
เอาลูกไปหารเผลอไปดิ
บ่ได้อายเขาบ่ซะ
อ่ะน้องเปิดกล่องเลย
บุญนะ
แบบเลย มันได้สอบค่ะ เจอกันไหมน้องเดือน เวลาเราบ่เสียว่าหน่อย มันเยี่ยมบอกกล้าถ่าย มาเกิดจัดเองเหรอ
เออ
ปล่อยทิ้งก็เสียดายสิ
กินหย่อนวิววะ
ผู้บ่าวปักลายแล้วน้องเยี่ยม
เต็มหานไปเยอะจนสุดกิน
ผู้บ่าวชีหาคน น้องเยี่ยมมาบอกกินใส่โต๊ะให้เฮา
อืม
บ่ได้ว่ะ
สงสัยเนี่ยกูอยู่หันมาละ
ใส่ถุงมากินดิพี่
น้องเยี่ยมอยากใส่โต๊ะมากินอยู่ที่บ่ได้ว่ะกิโลด
เอออายอีกกินเบิดอยู่สุดท้ายกินเบิดอยู่วะ
อ้าวคนมัน เบิด
ของของเยี่ยมนะ
แม่น้องเดือนว่าสิแซ่บผู้บ่าวจ่ายให้เยี่ยมน้องเยี่ยมคืน เผากินเผามันหนังหลายเยอะ
ของเยี่ยมนะ
เลยบ่แซ่บจ้ะ
ผู้บ่าวใจให้แน่อยู่ผู้บ่าวหลายบ่
ผู้บ่าวก็อยากจ่ายให้อยู่
แม่นบ่ บ่แม่นใครจะใจให้น้องเยี่ยมไปจากบ่ได้ยินจากใจให้แม่น้องเดือนบ่ <laughs>
เป็นนับอีกนะสี่ถ้วยเจ้าพันกันว่า เหยียบมั่งมั่งออกก่อน ไม่จะพาจ่ายพาออกจ้ะ มันแซ่อีกน้อยหนึ่งนะปั๊บบ่ได้จ่าย
บุญหน้าแม่งเดือนน่ะ
เจอคารม
แนะนำหาดีๆให้น้องเยี่ยม
อันนี้ไหน
เจอ เจอคารมกับป้าเลยห้อง
เข้าใจให้อีหลีนี่
หัวเขาดอกอะไรนะเขาหนักนะสี่ถ้วยเจ้าพันนะ เขากินสองคนเนาะ อืมเขาก็สองคนไปหากัน
เขาว่าสีถ้วย
อืมค่ะสี่ถ้วยเจ้าพันบอกขนาด
<laughs> ไม่ขาดด้วยสะ ไม่ขาดว่า
ค่ะเอาแม่น
แม่น
เยี่ยมจงเงินเอ้ยหาพัน มั่งมั่งเป็นทางขาอยู่โลด เสียฟิวไปเลย
<laughs> เออ มันเป็นน้องมอสเนี่ยปะลุงเอ้ย
เกือบบอก มาแรกของเขาเกือบไปกินของฟรี
เยี่ยมอ่ะไม่ได้สวยสาวเลี้ยวแต่กินก๋วยเตี๋ยวบ่าวเลี้ยงอยู่
พวกเขาก็ว่าม่วนหวนนะ
เอ้าระวังเด้อพอทั้งเดือนเบิ่งคลิปนี่นะระวังเด้อ ว่าแรกว่ามาถ่ายคลิปนี่บ่
ทามนั่นทามนี่เฮาบ่เว้านั่นมันเว้าน่ะเซ็ตเฮา
บุญหน้าแม่ทั้งเดือนนะปะลุงเอ้ย
เงิน มันเลยธรรมดา
โอ้ยธรรมดา สุดจัดอยู่บ่
อืม
โคตรโหด
เมื่อวานคารมจะซัวเขา
อืม
เอาจะพาปิดปากเนี่ย
อืม
เอาตัวหนาเขาหอนบ่ยอกไว้
<laughs> แม่นบ่
เอาหินอยู่ที่เลย
แต่ว่าที่ปากได้กินได้สบาย
<laughs>
เออบ่คือบ่คือ
อ่ะก็นั่นแหละจะว่าเขายังหยอกนะ
บ่คือบ่คือ
เปิดเปิดกินแล้วก็เข้าหยอก
บ่คือบ่ บ่ด้วยว่าบ่คือบ่ลูกเอ้ย
ตอนแรกจะพาปิดปากเลย มันเพิ่มมาบ่เปิดบ่ได้ที่เนาะ
อืม
ไอ้แม่นคือบอกว่า
จักแนวว่า
กินอย่างเดียวแล้ว เสพหน่อยก็พอไปกินข้าวอยู่เทิงปะลุงเอ้ย
เอา
อ้าวน้องเยี่ยมอิ่มอยู่บ่แจ้กว่าเขาไอ้ดุยไอ้แม่น
กินแล้วก็แวะ
เมื่อนี่กินข้าวใหม่แล้วนี่นะปะลุงเอ้ย
จงให้แม่นบ่จ๊ะ
คือมื้อนั่นเด้แกงหน่อไม้นี่กินบ่อิ่มจนเลยเอาปลากระป๋องมาเกะ จะเมื่อปลูกข้าวเดียวทำฐานนั้นโอ้ยหิวข้าวเด้อเพิ่นว่า
อิ่มอกอิ่มใจบ่
แม่น เดี๋ยวว่าน้องมอดเว้าลิ้นนี่แหละ
บ่แม่นต้องมาดูดูนะน้องเยี่ยมอีซิซิน
ใช่ตี้นางเหี่ยวที่กินเขาสิจอยตี้
น้องยังอยากลดหุ่นอยู่
เห็นไหมมาดูผมอ๋อมาแบบจอยลงจอยลงอย่างนี้ มันบุกินข้าวเนี่ย
อย่างอ้วน กินข้าวดูเด้ ว่าเมื่อวิทย์ไปกินอีก
อืม
เป็นกันนักกว่าเก่าอีก
เอาบ่แม่นก็อิ่มแล้วปะลูกเอ้ย
อิ่มแล้ว
ปาดอยู่บ้านกลางๆบ่มีไฟบก
เหลือแต่สองคนบัดนี้งัดเฮา
ย่านดาวด้วยบ่อิ่ม
งั้นเขาอีใบดุเบาด้วย
อืม
เอาให้เบิดใด
เนื้อข่าวของเพื่อนเตี้ย
มันเบาดูอีกมีจะเรียกว่าย่านเฮา
เอา
อ๋อ
อย่าไปย่านสู้ น้องเยียบกับหาน้ำเย็นมาสู่กิน
ขนาดสามคิดคิดมาแต่
ยังนะดุย
อ่ะ
ยังนะ
วันนี้กินเนาะ
วันนี้กินดอก
เจ้าหน้าที่แหละ
เอาก็ได้เอา
สามคำบอก
เอาให้อิ่มนะหัวนะ
อิ่มได้เบาดุย
เดี๋ยวหอเก้งใจกินข้าวล้างกูเจ้าโอ้พ่อแม่นได้กินให้อิ่มได้ ไม่อิ่มห้ามยา
มอส
เอา
แล้วแบบมาเมื่อหนารับจะสร้างปึ้งแล้วบอก เดี๋ยวกินบ่จะเกรงใจ
ฮอนี่น้ำมันที่คอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง ถ้าพอคลิปหน้าปะลุงสบายดี